สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง หลักฐานใหม่ปลุกผี ITV หนุ่มเมืองจันท์เชื่อมี3ฝ่ายร่วมมือ สมชัยบอกคดีพลิก วันที่ 11 มิถุนายน 2566 รายการข่าว 3 มิติออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ได้เผยแพร่หลักฐานสำคัญในปมร้อนที่เรื่อง ITV เป็นสื่อและยังคงทำธุรกิจสื่อหรือไม่ โดยรายการข่าว 3 มิติระบุว่า ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากหนึ่งในผู้ถือหุ้น ITV ที่เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2566 ซึ่งพบว่าบันทึกการประชุมที่มีการเผยแพร่เป็นเอกสารนั้น ไม่ตรงกับการประชุมที่มีการถ่ายทอดผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ โดยเฉพาะช่วงคำถามว่า ITV ยังดำเนินกิจการสื่อหรือไม่ ซึ่งผู้ถือหุ้นรายนี้จึงอยากให้ตั้งคำถามไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของ ITV และถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง โดยในตอนหนึ่งของการประชุม นายคิม สิริทวีชัย ประธานกรรมการบริษัทได้ตอบคำถาม นายพานุวัฒน์ขวัญยืนซึ่งถามว่า ITV มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีหรือไม่ว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน ต่อมานายสรกลอดุลยานนท์หรือหนุ่มเมืองจันทร์คอลัมนิสต์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าว
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ
ในหัวข้อ ข่าวใหญ่วันนี้ระบุว่า แยมฐาปนีเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ในรายการข่าว3มิติ จับพิรุธการร้องการถือครองหุ้น ITV ของทิมพิธา จนมีคนตั้งข้อสังเกตว่า อาจมีขบวนการสมคบคิดเพื่อล้มพิธา ก่อนหน้านี้มีการเปิดหลักฐานบันทึกการประชุม ITV เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2566 เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า ITV ยังคงทำสื่ออยู่เพื่อมัดพิธา ในเอกสารการประชุมระบุว่า นายพานุวัฒน์ขวัญยืน ผู้ถือหุ้นสอบถามว่า ITV มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่ออยู่หรือไม่ ประธานในที่ประชุมตอบว่า ปัจจุบันบริษัทยังมีการดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงิน และยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ นั่นคือข้อความในบันทึกการประชุม แต่ในคลิปการประชุมผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่แยมเปิดในรายการข่าว3มิติวันนี้ ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามข้อความในบันทึกการประชุม ความจริงเป็นแบบนี้ครับ นายภานุวัฒน์ถามว่ามีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ นายคิมสิริทวีชัย ประธานที่ประชุมตอบว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าการจัดการทิมพิธาเรื่อง ITV ไม่ใช่กระบวนการปกติ แต่เป็นขบวนการ มีการสร้างเอกสารชิ้นนี้ด้วยความร่วมมือจากหลายฝ่าย อย่างน้อย 3 ฝ่าย ฝ่ายแรก ส่งลูกน้องไปประชุมผู้ถือหุ้น ITV และตั้งคำถามเรื่องการดำเนินการเรื่องสื่อ แต่คำตอบไม่ได้เป็นตามที่คาดหวัง อย่าลืมว่าผู้ถือหุ้นคนนี้เข้าประชุมด้วยตัวเอง เขาต้องได้ยินกับหูว่าคำตอบไม่ตรงกับบันทึกการประชุม แต่ทำไมถึงยืนยันข้อความในเอกสาร หรือเป็นเพราะได้รับสัญญาณจากฝ่ายที่สองที่สมคบคิด ฝ่ายที่สองต้องมีอำนาจสูงมากที่สามารถสั่งให้เลขานุการบริษัทเปลี่ยนคำในบันทึกการประชุมจากขาวเป็นดำเพื่อมัดพิธาว่า ITV ยังทำธุรกิจสื่ออยู่ และมีอำนาจที่สั่งให้ประธานในที่ประชุมยอมเซ็นรับรองเอกสารชิ้นนี้ คนคนนี้ถ้าไม่เกลียดหรือโกรธพิธาเป็นการส่วนตัว เขาต้องเดือดร้อนมากหากพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี และฝ่ายที่3คือ คนที่รับเรื่องทั้งหมดไปยื่นร้องเรียนที่กกต.เรื่องนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากครับ ขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ในประเด็นข้างต้นเช่นกันว่า อ้าว คดีพลิก ข่าวสามมิติ เปิดเทปประชุมผู้ถือหุ้น ITV หนังคนละม้วนกับรายงานการประชุม หากรายงานการประชุมเป็นเท็จ คนลงนามในรายงานการประชุมงานเข้าแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์